อ่า
สามครั้ง ครั้งหนึ่ง ครั้งหนึ่งครั้งหนึ่งโอเค สาธุ วันนี้มาเดิน องค์พระปฐมเจดีย์นะครับ หาดอนมาเที่ยว ปูใหญ่โตมโหฬารนะครับเดี๋ยวเราเราไปดูข้างในกัน วันนี้คนน้อยครับตอนเช้าอยู่ ครับนี่ประตูทางเข้ามาครับ
โอ้ต้นไม้นี่สวยมากเลยอ่ะ
ต้นโพ
โอ้
ต้นผูก
นี่ก็จะเป็น
โห
ทางขึ้นครับ
เอาแล้ว
ทางขึ้นแรก
สูงอีกแล้ว
ครับ ไปไปนับหนึ่งถึงนะ โอ้ ครับ อันนี้เป็นต้นโพต้นใหญ่
กิ่งก้านสวยมาก
โอ้โห
วัดพระปฐมเจดีย์นะครับ ได้ครับ ได้โล ไปครับ ไหนๆก็มานะครับก็เลยมาแล้วจะมา สักการะนะครับ บูชาดอกไม้ธูปเทียนนะครับเราไปไหว้พระ ให้ไม่ไหว้ให้ครับไม่ไหว้เดี๋ยวเราไปปิดปิดพระให้ปิดทอง
อ่ะเดี๋ยวเราเอา เอานี้ใส่นี่ลูกใส่รูนี้ นี่ใส่รูนี้อ่า
อ่ะใส่ปากเลยครับ
อ่ะสาธุด้วยลูก สาธุสาธุอ่าปักเลย ลงไปลึกๆนะ
โอเค
โอเคได้แล้วป่ะเดี๋ยวแม่ไปจุดธูปเทียนให้ลูก
ธูปเทียน เดี๋ยวแม่จะเข้าไปไหว้ พระก่อนนะครับ เดี๋ยวไหว้พระเสร็จแล้วแม่จะปิดทองครับ
เอาลูกอ่ะ
ไหนลง
อ่ะทำงี้ ทำงี้ อ่ะแล้วก็
เท้าก็ได้ครับเท้า
เท้าก็ได้ลูก อยู่ตรงไหนก็ได้ลูก
อ่าปิดเลยครับ
เดี๋ยวก่อนแบก่อนแบก่อนลูกแบก่อนอ่าอย่างนี้อ่ะ
อ่าปิดเลยครับอย่าปิดนะ
ติดเลยติดเลยอ่ะแม่ช่วยแม่ช่วยอ่ะกด
โอเค
โอเค
ทอง
อ่ะทางนี้ลูก เท้าเท้า
ไปไปติดตรงไหนเท้าด้วยอ่ะแม่ถือครับ
อ่ะโดนจับมือแม่ อ่าโอเค ไออันนึง
แม่ดันแปะเองนะ
เอาแปะมือลูกแปะมือมา ระวังเหยียบนะ แปะมือครับ
แม่ดันแปะเอง
แปะมืออ่า
อ่า แปะเลยครับอ่า
กดลงไปโอเค
ไปอันนี้แปะมือคือรับเงินรับทองนะคะ <laughs> อ่า
นะครับ มากมายหลายหลากแบบเนาะ
มาซื้อนี่ไหม
ตอนนี้เขามีจุด อะไรนะจุดเทียนเหรอ นดลบอกว่านนอยากตีละครั้งนะครับตีละครั้ง ต้องเอาต้องเอาอีกด้านหนึ่งตีเหรอ
ใช่ค่ะทางนี้
อ่า
เออนั่นแหละ ฝั่งนี้ฝั่งนี้อ่า อ่า
สามครั้ง ครั้งหนึ่ง ครั้งหนึ่งครั้งหนึ่งโอเค สาธุ
เก่งมาก
นี่เป็นหลักกลางวัน อันนี้ก็จะเป็นองค์พระปฐมนะครับอันนี้มาดูใกล้ๆ
อืม
สวยงามใหญ่โตมโหฬาร
อืม
เดี๋ยววันนี้เดินเข้ามาดูข้างในนะครับ ส่วนข้างในเป็นเข้ามาดู ก็สำหรับคลิปนี้นะครับองค์พระปฐมเจดีย์ก็มาสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของนครปฐมเรียบร้อยแล้วนะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องนดลด้วยนะครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย